I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop.
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพง เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Liliana นะครับ ผมก็เพิ่งลงคลิป Liliana ไปอยู่นะครับ แต่ก็มีคนขอ Liliana กันเข้ามาอีกแล้วนะครับผม โอเค ก็จัดให้นะครับผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับ ผมจะได้เป็นกำลังใจให้บนคลิปนะครับ โอเค ในเกมนี้เราเจอกับอาเซนกาด้วยนะครับผม mage ตัวนี้อันตรายนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมี ซี ซี ค่อนข้างหนาครับผม แล้วก็มี damage ด้วยนะ สามารถฆ่าเราตายได้นะครับ ดูดิ มาถึงก็แช่แข็งผมไปแล้วนะครับ แรงด้วยนะ เลือดหายไปข้อหนึ่งอ่ะ มาเดเวเลสเขาเกี่ยวโดนหนูทุกคน เวเลสเกี่ยวโดนผมก็เติม damage ไปครับ แล้วก็จ่าย skill หนึ่ง skill สองอีกทีหนึ่งครับผม เขาเจ็บมากเลยนะ จะเก็บเลือดว่ะทุกคน เก็บไปแล้วด้วยอ๋อโอเค และและผมโยนไงทุกคนจัดเนี่ย <laughs> อย่างนี้เวลผมไม่น่าจะสี่นะ ผมว่า น่าจะไม่สี่ทันมังกรด้วย แล้วก็น่าจะเล่นยากด้วยแหละ ถ้าเกิด mage ไม่สี่มังกรอะแท็กหมดก็ไม่น่าจะสี่นะ ผมว่าเอ้ยมีลุ้นนะ ถ้าผมได้ล้าตัวนี้ ถ้าได้ล้านะนะ <laughs> แล้วก็ถ้านาคอสไม่แท็กกลางอะนะ ก็มีโอกาสที่จะสี่อยู่นะครับ โอเคผมว่าเราสี่นะ เราสี่ทุกคน อ๋อไม่น่าสี่ละนาคอสเดินมาแท็กมาทุกคน เช็คก่อนนะครับเผื่อเจอ ผมเวลไม่สี่เวเลสปั่นได้นะโอ้ ฟิกตบผม stun ไปสองตัว ผมว่าเราไม่สี่อะดิอุ้ยแต่สวยอยู่นะชนะไฟครับ ยกสอง ยกสอง ulti สองครับคือแวนเล่นไม่ได้ครับ ผมก็เข้าไม่ได้เหมือนกันโดนแข่งเหมือนกัน skill เรามีครบทุกคน combo ไปชุดหนึ่งและได้ flick อ่าแล้วผมออกไงวะเนี่ย หยานโอเคมันรู้ด้วย stun ก่อนไม่น่าจะมีใครช่วยผมแล้วตอนนี้ และผมก็น่าจะต้องตายอย่างช้าๆครับผมคือพยายามจุกแล้วแหละ คือเปิดเกมมาเนี่ยผมก็ศูนย์สองไปแล้วทุกคนซึ่ง ไม่ดีมากๆกันนะเพราะว่าผมจะจนพอผมจนผมไม่มี damage ผมไม่มี damage ผมจะไล่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ฝั่งตรงข้ามที่จะไม่กลัวผมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราพยายามซ่อมดีกว่าทุกคนพยายามฟาร์มหาเงิน หรือถ้าเกิดดักได้เนี่ยก็ลองดักดูเพราะว่าเพื่อนเราเล่นบนเยอะครับ ผมจะไม่เดินตามบาซิก้าไปข้างบนนะเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่พร้อมที่จะเล่นนะครับ ผมขอฟาร์มก่อน ขอหาเงินก่อนครับอุ้ยข้างล่างข้างล่างทุกคน ข้างล่างบวกกันอยู่จังหวะนี้ผมมีครบ ผมมี flick ผมจะเข้าในร้านจิงจอกนะเพราะว่าผมจะตามได้สาม step เลยนะครับ เข้าทีเผลอครับผมเรียบร้อย เรียกว่ามาเก็บงานแบบสวยๆ ตอนเลนที่ส่งยิ้มไปเลยหนึ่งที <laughs> ผมจะขึ้นเป็น Boomstick นะ ผมคิดว่า ผมต้องการ Boomstick อะผมยังไม่ได้ต้องไม่ได้ต้องการเจาะเกาะเล็กหรือว่าอโพคาลิปอะไรพวกนี้นะผมต้องการ Boomstick มาเคลียร์ creep ฟันไปช็อตนี้กลับล่างแล้วหนึ่งสองเก็บ kill มาได้ครับผม ได้อยู่ได้มาสอง kill ติดนะครับตรงนี้ เริ่มเหมือนแพนด้ามันต้องการจะเล่นทุกคน โอเคเดี๋ยวเราดักตรงนี้นะครับเผื่อมันหนี มีใครเข้ามาไหมไม่มีครับผม แล้วมันออกทางนู้น อุ้ย ได้อยู่ครับจังหวะนี้ได้แข่งด้วยแล้วก็ได้คิวด้วยครับ เออได้ฟื้นกันหน่อย ผมว่าแล้วมันต้องมีตัวดักทุกคน โดดไม่ออก <laughs> รีบเคลียร์รีบโอ้ยผมไม่ได้ลดด้วยดิผมไม่ได้เงิน อยู่บนสามครับแปลว่าตรงกลางก็ น่าจะมีแค่ป่าปะที่จะมาเคลียร์ตรงกลางอ่ะ ผมเติมล่างเลยแล้วกัน บนเนี่ยคือเราไม่ต้องไปเติมละเพราะว่าบนเราเราชนะแล้ว แต่ว่าเลนล่างก็ดินี่ไง นี่ไงจะไปไหน ปิกตามไปเก่า กับล่างสองหนึ่งมันจูกว่ะ โอ้ทำไมนายไม่ตายง่ายๆเนี่ย มันมีจุกหลบ stun ผมด้วยทุกคน ถ้างั้นจังหวะนี้ผม จะตัด creep ฟอร์เรนเลยนะครับแล้วก็ให้ฟอร์เรนตีป้อมล่างครับผม เรียกว่า ไม่ได้เสียหายนะเพราะว่าเราได้ป้อมครับ คือถ้าเกิดเราปล่อยให้ creep เนี่ยมันไหลเข้ามาหาฟอร์เรนนะครับเห็นไหมจะมีต้นไม้มากันนะครับเนี่ย จะมีคนมากันเราก็จะพลาดป้อมล่างไปนะครับ ในจังหวะเมื่อกี้นี้เราเลยสามารถตัด creep เพื่อนได้นะครับผมเพื่อจะเอาป้อมนะ เฮ้ยเขาเจ็บนะเขาเจ็บนะเขาเจ็บนะ ผมต้องแปลงร่างตามหมดทุกคน ถึงก็ถึงถึงทีเหอะ นาคอสกำลังมาครับ แล้วผมโดนไขว่ะผมสู้ skill หนึ่งช่วยเพื่อนไป นาคอสถ้าได้ก็ดีครับผมเอนาคอสได้ด้วย หายหมด map เลยทุกคนทีมนู้น โอเคเจอละ กลางสอง stun ตีตีครับผม สร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแบบแรงๆ เมื่อกี้นี้เรา poke skill หนึ่งโดนสองตัวนะเราก็เลยตีต้นไม้แรง ลองดักดูนะครับเผื่อจะมีฮายาหรือว่ามีอาเซนกาเดินมาตรงนี้ แล้วก็ combo เก็บ kill เลือดเจ็ดสิบเปอร์ผมหายไปเลย ฝั่งนู้นสามคน ปึ๊บ โอ้แล้วเวเลสเข้าอ่ะ อาเคอยากจะเข้าไปช่วยเพื่อน ดีเมื่อกี้ดีผมออกมาเลยก็รอดแล้วนะ ได้เหยียบแล้ว อาเซนก้าติแล้วอย่างนี้ เขาไม่มี skill ใหญ่แล้วนะ คิดว่าถ้าเกิดบวกกัน fight นี้เราโอกาสชนะสูงนะ เวเลสเหยียบเข้าไปแล้วครับผมโป๊ครับผมได้ฮายามา ต้นไม้ ulti ขวางทางไว้ แต่ว่าผมโฟกัสที่หยานก่อนไอ้ตัวนี้มันอันตรายครับผม โอ้ย ulti บีเขาเหรอ หลบได้ทัน ท่วงที ต้องเอาแล้วจะไปไหนจะไปไหนยังมีแข็ง ลูกเล่นเยอะจริงๆนะนายเนี่ยผมตายไปเนี่ยไม่ตายครับผม เอ่อ ขอได้ปะ ขอได้ไหม <laughs> ไปแล้วจู้ ไปคลิปกลางก่อนครับแล้วเดี๋ยวไปกลับบ้านเนาะ จริงๆผมอยากได้ป้อมกลางต่อแล้วเนี่ย ผมตีได้ไหม โอเคไม่ได้ละเพราะว่ายามาแล้ว ว่าเพื่อนเล่นว่ะอุ๊ยรวบได้ด้วย โอ้ยอยากไปช่วยนะแต่ มันฝืนเกินไป กลางเขาก็เหนียวกลางละโอ้โหพี่น้องชาวไทย ผมเกือบตาย ผมจะกันป้อมนี้ได้ไหม กันไม่ได้นะอึนี่ฝาก damage ไปหนึ่งที เสียก่อนว่าป้อมเลือดเหลือหกร้อยนะป้อมเขาผมว่านาคอสเข้าไปเล่น คิวหนึ่งไปที่ต้นไม้ผมต้นไม้ตัวเราเจ็บจังนะ ตันไม่ถึงโอ้โห skill อะไรก็ไม่ถึง ผมไม่อยากตามเลยทุกคน เอ็งจะเอาเหรอเวเลสผมมาไง แล้วไปแล้วครับพี่ฟอเรนติโน โอ้โหตัวมันใหญ่ ออกมาเถอะพี่ <laughs> โอเคโอเค ผมผมไม่รอดแล้วทุกคนอ๋อไอหยานอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ไอหมอนี่ มันจะต้อง warp สักพุ่มโอเคผมรู้แล้วว่า warp ตรงไหน ไปครับแน่วแน่กำลัง warp อยู่จะเสร็จแล้วผมต้อง flick ผมต้อง flick แล้วผมต้องตูม การคาดคะเนผมนี่มันแม่นจริงๆคือเขาจะต้อง warp ไวอยู่แล้วทุกคนเขาก็ warp แบบใกล้ๆอ่ะผมก็เดานะว่าน่าจะเป็นพุ่มนั้น ดันบนได้อยู่นะ หยานอยู่ไหนไม่รู้เด้ แต่เราจะดันเพราะว่าเลนล่างก็ดันหยานมันต้องกันสัก สักเลนอ่ะล่างก็ดันบนก็ดัน ถามว่าผมไหวกับหยานไหมก็ก็ไม่ได้ไหวอะทุกคน แต่ถ้าได้เปิดก่อนคือก็ไม่แน่ถ้าได้ลุมด้วยนะ เราดักได้อยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าไม่มีเพื่อนมาเลยดิ มาละ stun stun แบบ stun ชีพอะ <laughs> เราจะตีมังกรกันจริงเหรอผมว่าไม่น่าอุ้ยมาไงเนี่ยหนุ่มหนุ่มมายังไงหนุ่มมายังไง ล้มครับ อุ้ยมีคนเดินมา แล้วโป๊กสองอย่างงี้ก็ต้องเล่นครับผมเกาหายไปเลย ผมน่าจะตามมาเซนก้าต่อว่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ ซิกแซกเลยซิกแซกหลบซิกแซกหลบนี่แน่ สวยได้มาสามคนสี่คนครับ เหลืออาเซนก้าคนเดียว ผมว่าผมเติมเลือดดีกว่านะ แต่ว่าเหมือนฟอร์เรนเขาจะเล่นว่ะผมต้องไปไล่ให้แล้วแบตเตือน โอ้ยโอ้ย <laughs> ตัวไหลตัวไหล มันจะได้ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ต้องผลักคีปออกอ่ะอ่า อุ้ยไม่ออกโอ้แพนด้า ผมไม่มี skill แล้วเด็ก <laughs> ทุกคน อุ้ยฟอร์เรนเอาต่อ และก็ไม่น่าจะรอดทุกคนโอเค ฝืนขึ้นไปหน่อยช็อตนี้ ยิงถอยได้ละ ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ลากมาตรงนี้ได้ไหมสวยนั่นแหละผมมีครบผมมีฟิกผมมีอะไรผมมีหมดผมมีหมดผมมีหมด โอ้โหไม่โดนโดนตบด้วย จะมีใครซ้อนหรือเปล่ามีแล้วไงมาแล้วไง ดีนะที่ระวังโอ๊ยไปแล้วครับฟอร์เรนติโนยังไงครับช็อตนี้ แพนด้าไม่เล่น แล้วผมก่อกวนไงแล้วผมก่อกวน stun ดักหน้าโอเคมา stun ผมก่อน skill หนึ่งครับผม เข้าไม่ได้นะ เขาวางมือสายแล้วทุกคน อุ้ยโดดยก โอเคเดี๋ยวเราน่าจะถอยก่อนแล้วกัน มีไหมผมโคตรระแวงพุ่มเลยนะ ทำไมต้นไม้มันโดน skill แรงมากเลยนะ โอ้โหไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วจังหวะนี้ผมว่าไอ้หยามันเซิง เพราะเพื่อนเราออกมาได้วะ ต้นไม้มันวางกติโซนเลย <laughs> เข้าไม่ได้จริงๆ อุ้ยนาคอสดักแพนด้าได้ด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวจัด เดี๋ยวจริง คือเกมนี้ต้นเกมเราค่อนข้างหนักอยู่ทุกคนผมผมโดนหนักอยู่อะ แต่ว่าผมก็ยังซ่อมตัวเองมาได้นะครับ ถือว่าโอเค ฮายามันมันอยู่ในพุ่มนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ก็เรามองพลาดไปได้ยังไง มันมีนินจาแอบอยู่ไอ้นี่มันส่งกันเป็นนินจาจริง โป๊ก โอ้โหโอ้โหแรง โอ้โอเค คือกะจะ skill หนึ่งส่วนให้มันตายมันก็สวนผมเหมือนกันว่ะ แต่เพื่อนเราดักอยู่ครับจังหวะนี้ ตอนเลนเข้าไปแปะตรงนู้น ลำอยู่ไหมลำได้แหละผมว่าตาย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 ครับตายไปครับตายไหมตายตายหนึ่งตายสองแล้วตรงนี้แพนด้าไม่รอด สวยงามผมกำลังจะเกิด มาแล้วเพื่อน แล้วผมจะได้ร่วมเฟรมนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้กำลังวิ่ง กำลังวิ่งจ้ำอยู่ ไปหน่อยไวกว่านี้ เพื่อจะจบบ้านแล้ว เราต้องไปออกกล้องเข้าใจไหมไปเร็ว โอ้โหไม่ได้เล่นผมเนี่ยไม่ได้เล่นละขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยจึ๊บ มันจะต้องไถ โอ้โหเพื่อนตีบ้านเลยคน จี จี ครับเกมนี้ จากรูปเกมที่แบบผมเล่นดูแย่ๆห่วยๆในช่วงต้นเกมนะ ก็ comeback กลับมาได้ครับผม คือถ้าเกิดเราพลาดในช่วงต้นเกมเนี่ยเราคิดว่าเราต้องพยายามซ่อมตัวเองอะ เพราะว่าถ้าเกิดเราจนอยู่แล้วเรายิ่งฝืนเล่นอะมันยิ่งพังครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องซ่อมตัวเองก่อนให้ตัวเองกลับมาเล่นได้ก่อนหาเงินอะไรเงี้ยนะครับผมให้มันกลับมาเล่นได้ก่อนนะครับแล้วเกมนี้ก็เรากลับมาได้ครับผม ถ้าเกิดผมพยายามที่จะเดินเกมต่อในแบบฝืนๆเงินน้อยๆอย่างเงี้ยก็อาจจะยับไปกว่านี้ครับผม เอ๊ะและเกมนี้ทีมเราเนี่ยก็เล่นดีกันด้วยนะครับ damage ผมนี่ก็ไม่ได้เยอะนะแต่ก็ damage อันดับหนึ่งแหละแต่ก็ ไม่ได้เวอร์อ่ะยี่สิบสองเปอร์นะครับ โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยและก็ขอคลิปนี้ด้วยหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Making me strong.
No one to show. I can hold my own.